ครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักลงทุนทุกท่านแล้วก็ชาวเม่าทุกคนนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับเม่าเรคคอร์ดนะครับ กับรายการเมนูเทรดนะครับ วันนี้นะครับก็โดนซะแล้วนะครับ พี่กองเล่นแรงนะครับ เล่นแรง ลากลงมาจากพันแปด จากพันสามแปดศูนย์นะครับหนึ่งสามแปดศูนย์ ลงมาที่หนึ่งสาม ห้าเจ็ดนะครับ วันนี้เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดี จัด บี อี อี อาร์ มาครับ ไปสองขวดเลยครับ ย้อมใจครับ เล่นแรงจริงครับ อืมโดนไปหมื่นกว่านะครับ วันนี้ ซีดไปเลยนะครับ อืม เผลอไม่ได้เลยครับ เอาตังคืนตลอดเลย เล่นกับเมาตลอดเลยอ่า ตัวนี้นะครับ มาดูสภาพตลาดนะ ตอนนี้ก็คือถามว่าเสียทรงไหม ก็มีเป๋ครับ มีเป๋ มีเป๋แต่ถ้าจะให้เคลียร์นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เซตจะต้อง <coughs> เปิดขึ้นไปนะครับ เหนือ ไม่เหนือก็คือต้องมากกว่าครึ่งนะครับ ของ ของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เจ็ดสิบ นะครับ เซตเองนะครับ ต้องขึ้นไปเหนือ ตรงนี้นะครับ ถึงจะมองว่า เริ่มน่าสนใจกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ตัว Set Index เองนะครับ ปิดหลุดลงมา จากแท่งนี้นะครับ แนวรับสำคัญของมันก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสาม สี่ ห้า ประมาณนี้ ถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับ ล้างพอร์ตไปก่อน เพราะว่าต่อให้ลงมาตรงนี้แล้วรับอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่แน่นอนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้ววันจันทร์อาจจะไหลลงมาเลยถ้าเป็นอย่างนี้ <coughs> เพราะว่าถ้ามันจะไปนะครับ มันก็ต้องยกขึ้นยกตัวขึ้นไปนะครับ ไม่ควรลีลา หลายวันนะครับ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือหุ้นตัวเก่าๆนะครับ ถ้าตัวไหนหลุดให้เคลียร์ไปก่อนนะครับ เช่นนะครับวันนี้นะครับ ผมโดนตัวนี้เลยครับ เอสโซครับ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห อ่วมนะครับ ผมคัดที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าเวลาผมกำไรคืนประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ ค่อยได้เงินคืนนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ได้ก็คือคาดให้ไวครับ เวลาเอาคืนเอาคืนได้ง่ายนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับสไตล์ผมนะ ส่วนใครยังมองว่า เอ้ย มีโอกาสขึ้นไปได้สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ ถือต่อไปครับ ก็แล้วแต่สไตล์ครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับผมผมคัดไปแล้วนะครับ นึกว่าจะไปครับ ไม่ไปครับ เอสโซ อ่า เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ มาดูโพยนิดนึงครับ MALEE ครับ อ่า น้ำผลไม้นะครับ ให้ไว้หลายครั้งนะครับ ผมเองก็ลืมลืมหลงนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ เข้าไป เทรดเท่าไหร่นะครับ สำหรับน้ำผลไม้ MALEE ครับ พอขึ้นแท่งนี้นะครับ แล้วก็แท่งนี้ ย่อตัวนะครับ ก็รอครับ ให้มันลงมันไม่ลงนะครับ ไม่ลงมันขึ้นอย่างเดียวครับ วันนี้ขึ้นไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราดูแนวรับสำหรับ MALEE ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นมันพรุ่งนี้ แต่สำหรับผมก็เริ่มเซ็งๆนะครับ ขี้เกียจเล่นนะครับ ก็ถ้าเล่นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม ผมก็ยังมองว่าเล่นได้อยู่แหละครับ ถ้าเล่นเก็งกำไรต่อให้ตลาดยังไงก็เล่นได้อยู่ดี แต่มันจะเจ็บตัวนะครับ แต่ไม่อยากเจ็บตัวก็ หยุดไปก่อนนะครับ MALEE นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปนะครับ เพื่อคาดหวัง MALEE หนึ่งแท่งนะครับ ถามว่ามีโอกาสไหม ผมมองว่ามีโอกาสครับ สิบ บาทเนาะ ก็ไม่ควรหลุดอยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับ สำหรับ MALEE นะครับ เข้าไปแล้วก็ Stop Loss ให้สั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่สูงแล้วครับ เมื่ออยู่สูงแล้วครับ ไม่ควรลงมานะครับ ถ้าจะไปต่อก็ไปครับ ถ้าไม่ไปทิ้งครับ มีแค่นั้น มาดู ICHI ครับ คือกลุ่มที่เป็นน้ำผลไม้นะครับขึ้นทุกตัว ICHI เองนะครับ เจอแนวต้านหนึ่งจุดแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือใกล้ประมาณสิบบาท หรือตีไปสิบบาทเลยนะครับ ก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งแท่งคล้ายๆกับ MALEE นะครับ ถ้าเข้าไปนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับในการเทรดนะครับ ถามว่าตรงนี้แนวรับจะอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดู ระยะสั้นของ <coughs> ICHI นะครับ <coughs> โอ้คันคอ กินเบียร์ไปเยอะนะเนี่ย อ้อราคาเท่ากันเลยครับสำหรับ ICHI นะครับ แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับตัว ICHI นะครับ เพื่อคาดหวังที่ประมาณสักสิบบาทนะครับ เพื่อนๆอยากเก็งกำไรก็เข้าไปครับ TIPCO ครับ บอกแล้วครับน้ำผลไม้มานะครับ ได้แท่งแรกแท่งเดียวเองครับ TIPCO นะครับ ช่วงย่อตัวก็รอแล้วก็ไม่ได้เข้าครับ ก็อด TIPCO ก็หัวนี้แหละครับ ไม่ควรหลุดลงมานะครับ แปดจุดสองศูนย์ นะครับสำหรับ TIPCO เนาะเป็นจุดรับจุดที่สามนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แปดจุดแปดศูนย์ ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับ เอ้ย ละเมอแล้วเนี่ย แปดจุดสองศูนย์ นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับ TIPCO นะครับ เพื่อคาดหวังที่ เก้า บาทก่อนนะครับสำหรับ TIPCO เนาะ คือบางทีฟิโบนะครับ อย่าไปดูมันตัวเลขตรงๆมากนะครับ เอาตัวเลขคร่าวๆนะครับว่าเก้าบาทอะไรเงี้ย อาจจะไปถึงนะครับ TCMC นะครับ จริงแล้ว TCMC สำหรับผมก็ไม่ได้สวยงามอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า <coughs> มันกลับมาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอากลับมาดูครับ ปูพรมมาหน่อย เบรกจุดแนวชุดชุดไซด์เวย์นะครับ ราคาไซด์เวย์มันไปแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ประมาณนี้ TCMC นะครับ เบรกชุดเทรนนะครับ ที่เป็นเส้นกดขาลงตรงนี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ TCMC วันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ควรหลุดจุดที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ไม่ได้ add เข้าไปใน list ด้วยนะครับ จริงๆแล้วถามว่ายังแนวโน้มที่ดีหรือไม่ยังนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ TCMC ถ้า TCMC ถ้ามองดีคือต้องยังไงนะครับ ก็คือต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แต่มันก็จะหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ เพราะมันตัวเล็กนะครับ บาทหนึ่ง แต่แต่ถ้าชัวร์คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือยังไม่ชัวร์นะ IP IP นะครับ ลากตัวกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ก็ยังทำไฮที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไป trading นะครับ TCMC เองไม่ควรต่ำกว่า สิบจุดแปด นะครับสำหรับจุดที่สองนะครับ สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์จุดแปดศูนย์ ตรงนี้ไม่ควรหลุดลงมานะครับ ลงมาแล้วต้องยกตัวขึ้นไปนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเหมือนพวก เอส โอ พี ดี จี อะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามันหลุดมาแล้วก็หลุดนะครับ คาดหวังด้านบนนะครับ ประมาณ สิบสอง สิบสาม บาทสำหรับ IP นะครับ มาดูกลุ่มโรงกลั่นที่ยังคงแข็งแกร่งนะครับ ก็คือ PTTGC นะครับ ตัวนี้นะครับเส้นแนวรับยังคงรับอยู่นะครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ไม่ควรหลุดนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เป๊ะๆนะครับ พรุ่งนี้นะครับไหวหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไหวนะครับ ก็จะไปวิ่งขึ้นไปด้านบนที่แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทก่อนนะครับสำหรับ PTTGC นะครับ ตัวถัดมานะครับ ITEL นะครับ ITEL เองนะครับ ก็ลักษณะกราฟก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเชื่องช้านะครับ บางทีทำให้เราลืมนั่นแหละครับ คือนิสัยของหุ้นปั่นนะครับ เฮ้ย ปั่นหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วแต่ครับ หุ้นแปลกนะฮะ อีกหนึ่งจุดเป็นจุดที่สามนะครับ ก็คือ สามจุดสองแปด ตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับ ITEL นะครับ สามจุดสองแปด ไม่ควรหลุด เอ้ย ไม่ควรหลุดได้ไง บ้าหรือเปล่า ตรงนี้ครับ สามจุดสองสอง นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ลักษณะกราฟก็ยังเป็น sideway up ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าตรงนี้เบรกไหม ยังไม่เบรกนะครับ มันอาจจะ sideway ลงมาตรงนี้นะครับ ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับ ITEL ดู JKN นะครับ ลักษณะ JKN เป็น Triple Top นะครับ ถามว่าน่าสนใจไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ลักษณะของ JKN ก็คือว่าแต่ละยอดของมันนะครับ volume ก็มานะ มานะ <coughs> ยกโลขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ JKN ต้องทำไฮนะครับ มากกว่าเดิมนะครับ จุดรับที่ไม่ควรหลุดก็น่าจะอยู่ที่เบื้องต้นจุดแรกก็คือ หกบาทนะครับ ตรงๆไปเลยนะครับ ถ้าหลุด หกบาทลงมาก็เคลียร์ไปก่อนนะครับ ไม่รู้พรุ่งนี้ว่าลักษณะเซตจะเป็นยังไงนะครับ VNT นะครับ ยังคงยกตัวขึ้นนะครับ แต่โลตรงนี้ทำลงมาก็ยังไม่ต่ำกว่าวันเมื่อวานนะครับ จุดรับของ VNT จุดแรกก็คือ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ไม่ควรหลุด ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับ สำหรับคนเก็งกำไรนะครับ ก็เฝ้าระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเละหมดแล้วนะครับ RSP นะครับ บางหุ้นหุ้นที่ขึ้นวันนี้ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่คนอื่นลืมนะครับ ลืมหมดแล้วว่ามันมีหุ้นพวกนี้อยู่หรือว่าอะไรประมาณนี้ อ่า IP นะครับ <coughs> ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับ แต่อดีตมันเคยทำไว้นะครับ แบบนี้ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ วอลุ่มของของที่ขึ้นวันนี้ยังคงน้อยกว่า ชุดแรกนะครับที่เบรกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ก็ไม่ได้ว่า ดูดีเท่าไหร่นะครับลุ้นละกันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ไม่ควรหลุดลงมานะครับ ก็คือโลของ ของ วันนี้แหละครับ ไม่ควรหลุดลงมาต่ำกว่าโลนะครับ ต่ำ หนึ่งจุดห้าแปด เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นานเนี่ยอ่าโอเคประมาณนี้ครับ <coughs> ไม่ควรหลุดมานะครับสำหรับ RSP นะครับ ก็ ถึงจะมองน่าสนนะครับ วันนี้กลุ่มมอเตอร์กลุ่มพวกรถยนต์นะครับเหมือนจะมานะครับ เออเบรกขึ้นไป ค่อนข้าง พิศวงงงงวยนะครับก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันพรุ่งนี้สำหรับ ออกไปเลย AH นะครับมันพรุ่งนี้นะครับ เก้าบาทไม่ควรหลุดลงมานะครับถ้าหลุดลงมาก็ไซด์เวย์เหมือนเดิมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ขาขึ้นยังลงมาเลยนะครับวันนี้ <coughs> AH นะครับเก้าบาทไม่ควรหลุดนะครับ Z นะครับ ลักษณะกราฟเหมือนกันนะครับจุดแนวรับก็ยังคงเป็น อ้าวอัพขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับ สมบูรณ์นะครับ จุดที่ไม่ควรหลุดลงมาเนาะ สิบเอ็ดจุด สามศูนย์ นะ ก็เป็น <coughs> เส้นนี้นะครับ ระยะสั้นนะครับเพราะเราต้องออกไวหน่อยนะครับสถานการณ์ตลาดไม่ค่อยดีนะครับ IHL นะครับ IHL นะครับเหมือนจะไปแต่ก็ไม่ไปนะครับวันนี้ยกตัวขึ้นไปทำไฮแต่ว่าโดน เทขายลงมาที่ สองจุดหกสี่ อาจจะเป็นซับกับสภาวะตลาดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็เพื่อนๆถ้าเข้าไปเล่นนะครับกำไรขายครับ ขายไปเรื่อยแบ่งขายไปก็ได้ครับ เหมือนเดิมครับจุดเดิม หนึ่งเอ้ย สองจุดหกศูนย์ ไม่ควรหลุดนะครับสำหรับ IHL นะครับ กลุ่มพวก รถยนต์นะครับ CWT นะครับ ยังคง sideway นะครับ ยกขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ อาจจะ sideway ประมาณสัก สองจุดสี่ศูนย์ สองจุดสามสอง ตรงนี้นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ควรหลุด สองจุดสามสอง นะครับ นี่ สามแปด กับ สามสอง นะครับ ตรงเส้นเนาะ ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็เบาลงมือลงก่อนนะครับ สำหรับการเทรดวันพรุ่งนี้จริงๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะน่าเทรดเท่าไหร่นะ เราไม่รู้เนาะ เราดูตอนเช้านะว่าดาวโจนส์จะปิดบวกมากหรือเปล่านะครับ ถ้ามากก็น่าสนนะครับ ถ้าไม่มากก็เฉยๆครับ เพราะว่า เนี่ยครับ แท่งใหญ่มันกบนะครับ เวลามันกบมิดมันจะ อาจจะยกตัวขึ้นมาได้ครับ ประมาณ หนึ่งสามหกศูนย์ นี่ต้องเตรียม แบ่งก่อนมาครับ ถ้าได้กำไรก็แบ่งก่อนนะ ถ้าขาดทุนก็แบ่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าคนรอได้ก็รอ เราไม่รู้ว่าจะเบรกได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ตัวเซตนะครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ นะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้มองนะครับ มองกราฟก็คือว่ามันลงนะครับทำไฮ ยกโลนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ เจอแนวต้านนะครับ พักตัว เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การพักตัวตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้เคลียร์จุดพักตัวให้ได้นะครับ ทำโดจิตรงนี้ก็ได้ครับ ยังไม่ต้องขึ้น แล้วก็ยกตัวขึ้นไปนะครับ ไม่ควรลงมาหา หนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้า นะครับ พอมันจะกลายเป็นตรงนี้เป็น false break นะครับ เป็นเบรกหลอก สำหรับเมานะครับ โดนหลอกประจำนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ยังไงก็ เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ตัวไหนโอเคก็โอเคครับ อย่างเพื่อนๆถามตัวรจนานะครับ ไม่รู้ว่าเข้าเพราะผมหรือว่า พี่แกเข้ามาก่อนแล้วนะครับ รจนาเองนะครับ ถามว่าสวยไหมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันยังคงสวยอยู่แหละ แต่รจนาเองนะครับ ลักษณะนะครับ มันชอบตบหลุดนะครับ ตบหลุด เรายกตัวขึ้นนะครับ ตบหลุดเห็นไหมครับ ที่จะถามครับ ก็คือผมก็บอกว่า สาม สอง ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็มือ สองศูนย์ นะครับ ก็มาจริงครับ มา สองศูนย์ เป๊ะเลย พูดมั่วไปนะ <laughs> ก็คือมา สองศูนย์ นะครับ พอมา สองศูนย์ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะลากกลับคืนครับ มันก็ลากกลับจริงครับ แต่ช่วงที่มันลากกลับเองนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าผมก็มัวแต่เก็งกำไรตัวอื่นอยู่ จริงๆมันก็ได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ชุดลากกลับ เพราะฉะนั้น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลามัน มันลดลงมานะครับ ลงมามันก็ต้องลงมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่จุดสามสอง สี่จุดสามศูนย์ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าไม่ลงนะครับ แสดงว่าจะไปนะ ถ้าไม่ลงก็คือจะไปครับ ถ้าไม่ลง สี่จุดสี่ นะครับ โรจนาอาจจะไปครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้มีหุ้นที่แนะนำอย่างเต็มตัวมากมายนะครับ เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าคนไหนไม่อยากเก็งกำไรก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับ แต่คนไหนยังรับความเสี่ยงได้เหมือนผมนะครับ โดนทีละหมื่นทีละ ห้าพันไปครับ เวลาได้ก็ค่อยกลับคืนอะไรประมาณนี้ก็เล่นได้ก็เล่นนะครับ เล่นไม่ได้ก็ พักก่อนนะครับ ก็ใกล้ถึงจุดพักแล้วครับ ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า อาทิตย์หน้านะครับ เราหยุด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ เราเปิดแค่สามกัน สามวันนะครับ อืม ตรงนี้วัดอะไรแทบไม่ได้เลยครับ สามวัน จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ สวัสดีครับ